น้องหนึ่งจะทำอะไร
ฮะนี่เห็นไหมอันนี้คืออะไร
ใบชะพู
ใช่ วันนี้เราจะทำแกงคั่วหอยใส่ใบชะพลูกินกัน อยากกินยัง
อยาก
โอเค ไป กระทะก็เริ่มร้อนแล้ว เราก็จะใส่กะทิลงไป ตามด้วยพริกแกง สูตรที่ทำเองที่บ้าน นี่ น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วดู โอ้โห วัตถุดิบหลักของเราก็คือหอยแมลงภู่ต้มสุกแล้ว เราก็จะมาใส่กันเลยมา อุ้ยเอามาดูตอนนี้เดือดแล้วนะคะนี่เดือดปุดๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่สับปะรดของเราลงไป อ่า ได้เลย ใส่ใบชะพลูลงไป ประมาณนี้ พออันกับน้ำตาลนิดหน่อย นิดหน่อยพอนี่ประมาณ
น้ำตาลหรือว่าผงชูรสน่ะ
อันนี้น้ำตาล นิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่จานเลย ได้แล้ว คลิปหน้าทำอะไรดี ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ
ของอร่อยต้องตัก
อันนี้ไว้ให้ใคร
ให้สอน
แจกจ่าย
ใช่
ร่อยร่อย